จังหวัดสุรินทร์ค่ะเพิ่นร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ จัดงานเทศกาลแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมค่ะนานาชาติประจำปี 2568 ซึ่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นเทื่อที่ 3 แล้วค่ะ บรรยากาศสุดอลังการนะคะ จากขบวนแห่ศิลปวัฒนธรรมนานาชาติ ที่เพิ่นรวบรวมนะคะ เอาวัฒนธรรมหลายชนชาติเลยมาจัดเป็นขบวนพาเหรดสุดตระการตานะคะ ในงานเทศกาลการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติประจำประเทศไทยเทื่อที่ 3 โดยนายศุภชัยใจสมุทรค่ะ ผู้ซอยรัฐมนตรีกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เพิ่นเป็นประธานค่ะในการเปิดงานเทื่อนี้ โดยงานนี้เองเพิ่นจัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่สู่ระดับสากล รวมถึงเสริมสร้างทักษะประสบการณ์ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านภาษา และก็วัฒนธรรมค่ะให้กับเด็กเยาวชนประชาชน โดยก็เปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมในการรับชมและก็ร่วมโชว์ศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญ เปลี่ยนไปด้วยคุณค่าค่ะ และก็มูลค่าทางเศรษฐกิจ เป็นการสร้างความตระหนัก รักและก็หวงแหนศิลปะวัฒนธรรมอันดีของแต่ละชาติ โดยทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นายชำนาญชื่นตา เพิ่นเผยว่าภายในงานนี่มีกิจกรรมหลายแห่งค่ะบ่ว่าสิเป็นกิจกรรมการตักบาตรวิถีพุทธ ขบวนแห่ศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติ การแสดงเผยแพร่แลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมนานาชาตินะคะ เหมือนการแสดงตอนนี้ เพิ่นแต่ละชาติเพิ่นนำมาเลยว่าการแสดงนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชาติเพิ่น เพิ่นก็นำมาโชว์ภายในงาน รวมถึงกิจกรรมเวิร์กช็อปมวยไทยเมืองสุรินทร์ค่ะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สากล งานนี้เพิ่นจัดขึ้นในช่วงใดนะคะ ช่วงของวันที่ 3 ฮอด 9 นะคะยังมีเวลาเหลืออยู่นะคะ โดยสถานที่เพิ่นจัดขึ้นที่สถานที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์บ่ว่าสิเป็นอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ รวมถึงสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ หมู่บ้านช้างค่ะ แล้วก็มีโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน รวมถึงโรงเรียนสิรินธร อันนี้เพิ่นเป็นสถานที่ในเรื่องของการจัดกิจกรรมแต่ละหม่องนะคะ โดยก็ได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยและนักแสดงนะจากนานาชาติ ร่วมในงานกว่า 13 ชาตินำกันบ่ว่าสิเป็นกัมพูชา เกาหลีใต้ จีน ฟิลิปปินส์นะคะ รัสเซีย สปป.ลาว ลิทัวเนียนะคะ เวียดนาม อินโดนีเซีย อินเดีย อิตาลี รวมถึงอิสราเอลอีกนำค่ะ